ได้หรือเปล่าเนี่ย คุณไม่ชอบกินแครอทเหรอ
อืม คุณหั่นเท่าๆกันได้เมื่อ
เฮ้ยสุดท้ายลงท้องไปก็เหมือนกันอยู่ดีใครเขาหั่นแครอทเท่ากันบ้าง
เดี๋ยวผมสอนนะ มา
เอ๊ะ ไม่มีแล้วหั่นหมดแล้ว พวกเรามาหั่นแครอทด้วยกันอีกนะ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนี่
เออถ้างั้นก็หั่นพริกเขียวนี่
ได้
คุณเป็นอะไรอะ
เปล่า ผมคิดถึงตอนไม่ได้กินข้าวกับคุณ มันก็เศร้ามากเลย เสียดายมาก
เศร้ามากเลยอะจริงด้วย เสียดายมาก
IQIYI。